อย่าเป็นทาสเหนือทุกข์ยากของชาวนา จงกิน เพื่อเป็นไทย กินด้วยใจ ที่รู้ค่า บรรพบุรุษ สร้างสืบมา ร่วมรักษา คุณความดี ขยันงาน การสร้างสรรค์ มีสัมพันธ์ ฉันน้องพี่ สมัครสมาน สามัคคี อุทิศพลีเพื่อชาติไทย ขอขอบพระคุณ ชาวนา ที่ปลูกข้าวให้พวกเรารับประทาน และขอขอบพระคุณพ่อครัวแม่ครัว ที่ทำอาหารให้พวกเรารับประทาน ในมื้อนี้ หากมองไม่เห็นตนผิด ชีวิตก็โง่ไปอีกนานแสนนาน สิงห์เด่นเป็นงานชั้นวิชาค่ะ